ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับ มีคนไทยหลายคนที่ออกมาคัดค้านการซื้ออาวุธต่างๆให้กองทัพ บ้างก็บอกว่าซื้อมาทำไมซื้อมาแล้วจะเอาไปรบกับใครบ้างก็บอกว่าทหารมีไว้ทำไม ซึ่งตามหลักแล้วมันก็ไม่ผิดหรอกครับเพราะเป็นประชาธิปไตยเราไม่ได้ห้ามด้านความคิดกันอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นถ้าบ้านของเราไม่มีรั้วคอยป้องกันอันตรายป้องกันภัยที่จะเข้ามาถึงตัวเรา เราที่อยู่ในบ้านจะปลอดภัยและสบายใจได้อย่างไรล่ะครับ เอาง่ายๆนะครับท่ามกลางสังคมในปัจจุบันนี้ที่มีโจรมีขโมยอยู่มากมาย แล้วคุณไม่ปิดประตูรั้วและประตูบ้าน คุณจะกล้าเสี่ยงไหมครับว่าคุณจะไม่มีอันตรายคุณจะนอนหลับได้อย่างสบายใจหรือเปล่า และท่ามกลางความขัดแย้งที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ สงครามนั้นได้เกิดขึ้นแล้วที่ยุโรป และก็อาจจะบานปลายมาเกิดที่เอเชียอีก แล้วถ้าเราไม่มีทหารไม่มีอาวุธที่จะสู้เขาแล้วเราจะทำยังไงครับหรือคนที่บอกว่าไม่ต้องมีทหารนั้นจะออกมาสู้เองเมื่อเกิดสงครามจริงๆกล้าหรือเปล่าครับ คุณกล้าตายเพื่อชาติเพื่อคนไทยเหมือนทหารไหมครับ ไทยเรานั้นได้มีการฝึกร่วมคอบราโกกับชาติที่เป็นมิตรกับไทย จู่ๆนั้นเขมรได้มาเห็นเข้าก็ต้องการที่จะฝึกบ้างจนได้มีการคุยกับจีนจนกลายมาเป็นดราก้อนโกเพื่อข่มเรากลับคืนมา และถ้าเป็นแบบนี้มันหมายความว่าอย่างไรครับ คือเขมรเขาคอยจ้องทำสงครามกับไทยเราอยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่ครับ ผมมีบทความหนึ่งของอาจารย์เดชามาเล่าให้ฟังครับ คนไทยเราควรจะได้รู้ว่า ในปัจจุบันนั้นประเทศไทยสามารถผลิตหัวรบขีปนาวุธระยะไกลได้สำเร็จแล้วหลายรุ่น รวมไปถึงเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่พัฒนาร่วมกันกับประเทศอิสราเอล และต่อจากนี้คำว่าเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่ยิงปูพรมแบบไร้จุดหมายเหมือนอาวุธเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของเขมรที่ซื้อมาจากจีนและรัสเซีย ที่เคยใช้ยิงสุ่มออกไปแบบไร้ความแม่นยำจนมั่วไปหมดมันจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยอีกแล้ว ในปัจจุบันเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของกองทัพไทยนั้นที่พัฒนาร่วมกับอิสราเอลสามารถยิงกำหนดเป้าหมายได้อย่างแม่นยำพร้อมกันหลายลูกและหลายตำแหน่งพร้อมๆกันอีกด้วย นอกจากนี้กองทัพไทยก็ยังสามารถผลิตเครื่องยิงจรวด ดี ที ไอ Plus ที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงและสามารถยิงออกไปได้ไกลมากกว่า หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำอีกด้วย แต่ที่น่ายินดีมากที่สุดก็คือ กองทัพไทยของเราสามารถผลิตเครื่องยิงขีปนาวุธแบบนำวิถีและไม่นำวิถีได้ด้วย ซึ่งสามารถทำลายเป้าหมายในระยะไกลได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว และเครื่องยิงชนิดนี้ก็ยังสามารถใช้ร่วมกับขีปนาวุธไฮมาร์สของสหรัฐอเมริกาได้ แถมยังมีความแม่นยำพอๆกัน แต่ที่เด่นที่สุดก็คือ ขีปนาวุธที่ไทยประดิษฐ์ขึ้นมาเองได้นั้น มีอานุภาพการทำลายล้างที่สูงมากกว่าจรวดไฮมาร์สของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย กล่าวกันว่า ขีปนาวุธลูกเดียวของที่ไทยประดิษฐ์ได้นั้น สามารถยิงไปจมเรือรบของเขมรที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ที่จีนสร้างขึ้นในฐานทัพเรือเรียมที่เมืองศรีหนุวิลของเขมรได้อย่างสบาย คราวนี้ก็ประกาศศักยภาพของกองทัพของไทยให้เขมรนั้นได้มีความเกรงใจเราบ้าง เรามาดูความเฮงซวยของฮุนเซนกันบ้าง ที่อาจารย์เดชาเคยทำนายเอาไว้ก็ไม่เคยผิดคาด ว่าฮุนเซนนั้นจะต้องบากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากประเทศไทยอย่างแน่นอน และสุดท้ายก็เป็นจริง ฮุนเซนนั้นมาขอร้องให้ไทยช่วยส่งผู้ตัดสินและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในกีฬาซีเกมส์เป็นจำนวนมาก และร้องขอมาหลายอย่าง รวมไปถึงฮุนเซนมีท่าทีอึกอัก อยากจะให้ไทยช่วยเหลือปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างหนัก ทั้งในกรุงพนมเปญและในหลายเมืองด้วย ใกล้เขตดินแดนที่ติดกันก็ล้วนประสบปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรง นอกจากภัยแล้งแล้ว ประชาชนหลายแสนคนก็ไม่มีน้ำกินน้ำใช้ด้วย แล้วฮุนเซนก็ยังไม่มีแม้แต่เงินที่จะนำไปแก้ปัญหาเรื่องขยะมูลฝอยที่เริ่มจะสูงท่วมหัว และในแหล่งน้ำต่างๆก็เต็มไปด้วยกองขยะที่สกปรกเต็มเมืองกันไปหมด และเป็นที่น่าอับอายต่อสายตานักท่องเที่ยวและผู้คนที่จะเดินทางเข้ามาชมกีฬาซีเกมส์ที่ใกล้จะมาถึงแล้ว น้ำก็ไม่มีกินไม่มีใช้ อาหารและที่พักก็ต้องสกปรกอยู่ทั่วไปในประเทศเขมร แล้วจะมีนักท่องเที่ยวที่ไหนเขาอยากจะมาเที่ยวกัน แถมก็ยังหน้าแตกหมอไม่รับเย็บหลายแผลอีกด้วย เพราะเพิ่งจะออกมาประชาสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนวัฒนธรรมจากโจรชนำทเมยมาเป็นประเพณีสงกรานต์ให้มีชื่อเรียกเหมือนกับประเทศไทย ฮุนเซนลงทุนไปจนงบประมาณนั้นแทบจะหมดหน้าตัก แต่ประเทศดันทะลึ่งเกิดภัยแล้งอย่างหนักซ้ำเติมเข้ามาอีก ส่วนข่าวร้ายของผู้นำลาวคาดการณ์ว่า ไม่เกินกลางปีหน้า วัฒนธรรมที่สวยงามอย่างหลวงพระบางจะเละตุ้มเป๊ะไปหมด เมืองที่สวยงามและเงียบสงบก็จะเต็มไปด้วยกองขยะที่สกปรก ธุรกิจบันเทิงและยาเสพติดของจีนจะเข้ามาแทน จะเกิดโรงแรมต่างๆของทุนจีนขึ้นจนบานเป็นดอกเห็ด และเต็มไปด้วยกลุ่มทุนธุรกิจศูนย์เหรียญของคนจีน จะเดินกันเต็มบ้านเต็มเมืองหลวงพระบาง และรวมไปถึงตลาดสีหอมของลาวที่เวียงจันทร์ ก็จะกลายมาเป็นย่านไชน่าทาวน์ที่เต็มไปด้วยพ่อค้าชาวจีน และมีคนลาวเป็นลูกจ้าง ลาวจะกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ที่เป็นแหล่งค้าประเวณี และเป็นสถานที่พักผ่อนของกลุ่มนักเสพยาเสพติดทั่วโลกที่ใหญ่ที่สุดของอาเซียน ส่วนข่าวร้ายของรัสเซียก็คือ ปูตินประกาศยกระดับสงคราม จากธรรมดาในยูเครนมาเป็นการยกระดับให้เป็นสงครามนิวเคลียร์กับชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและนาโต้ไปแล้ว จากการรับฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้เป็นประเทศล่าสุดในปัจจุบัน ผลก็คือมีคนรัสเซียที่หนีตายจากสงคราม อาจจะเกิดขึ้นภายในประเทศมากถึงกว่า สี่แสน คน ก็ได้ทยอยหลั่งไหล หอบนำเงินมาหลบมาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยทั้งหมด จึงเหมือนเป็นตัวประกันให้กับประเทศไทย ไม่ให้ปูตินนึกพิ้นเพี้ยน ยิงนิวเคลียร์ข้ามหัวประเทศญี่ปุ่น มาตกแถวๆประเทศอาเซียนได้ ส่วนข่าวร้ายของจีนก็เป็นอันว่าการหลีกเลี่ยงการทำสงครามกับสหรัฐอเมริกา นับวันจะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นทุกที การกระทำของผู้นำไต้หวันที่ไปเยือนสหรัฐอเมริกาเป็นการตอกหน้าของสีจิ้นผิงอย่างเจ็บปวด และการประกาศรับรองให้ไต้หวันเข้าร่วมเป็นสมาชิก ซี พี ที ที พี ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกามีแผนที่จะรับรองไต้หวันให้เป็นประเทศที่ไม่เกี่ยวข้องกับจีนเดียวอีกต่อไป ถ้าหากเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้จีนนั้นทุ่มงบประมาณทั้งหมดแบบเทหน้าตักไปที่กระทรวงกลาโหม เพื่อเตรียมรับมือในการที่จะทำสงครามกับสหรัฐอเมริกา ส่วนความสัมพันธ์ส่วนตัวกับปูตินนั้นนับวันก็ยิ่งจะแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อปูตินเริ่มรู้แล้วว่าสีจิ้นผิงนั้นเล่นการเมืองแบบตีสองหน้า หน้าหนึ่งก็ออกมาค้านปูตินเรื่องการติดตั้งนิวเคลียร์ในเบลารุสกับติดตั้งใกล้พรมแดนของฟินแลนด์ ส่วนอีกหน้าหนึ่งก็สร้างภาพการผูกสัมพันธ์กับชาติอาหรับให้หันหน้ามาคืนดีกัน เพื่อตนเองนั้นจะได้กินรวบเรื่องพลังงานน้ำมัน หากเกิดว่าปูตินถูกลอบสังหารหรือพ่ายแพ้สงครามต่อยูเครนที่มีสหรัฐอเมริกาและนาโต้พร้อมทั้งกลุ่มประเทศใน อี ยู รวมไปถึงชาติยุโรปตะวันตกทั้งหมดคอยช่วยเหลือยูเครนอยู่ออกหน้าอย่างชัดเจน ถ้าเป็นแบบนี้จีนจะต้องเผชิญกับสภาวะถดถอยของโครงการขยายอิทธิพลลงมาสู่กลุ่มประเทศอาเซียนอย่างมาก รวมไปถึงนโยบายต่างๆที่เป็นการสร้างรากฐานเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของประเทศจีนทั้งหมดด้วย และสงครามสกุลเงินหยวนของจีน ที่เปิดหน้าพร้อมสู้กับสหรัฐอเมริกาอย่างเปิดเผย โดยเฉพาะการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับประเทศผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ของโลก ที่สหรัฐอเมริกานั้นเคยมีอิทธิพลอยู่เหนือกลุ่มประเทศเหล่านี้มาก่อน นั่นยิ่งจะตอกย้ำให้สหรัฐอเมริการีบเร่งเปิดศึกทางกำลังทหารกับจีนให้เร็วยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนเข้ามาสู่กลุ่มประเทศอาหรับนั่นเอง มีหลายคนพูดว่าหากเกิดสงครามระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเกิดขึ้นจริงๆ โลกของเรานั้นคงจะรับมือไม่ไหว แต่สำหรับผมแล้วเชื่อว่าเราจะได้เห็นภาพสงครามเพียงในระยะเวลาที่สั้นๆเท่านั้น และมันคงจะจบอย่างรวดเร็ว เมื่อผู้ชนะจะนำอาวุธที่ทันสมัยที่สุดออกมาใช้ในศึกสงครามในครั้งนี้ และทุกอย่างจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเมื่อมีอีกประเทศหนึ่งออกมายอมรับความพ่ายแพ้ของตน และสิ่งที่โลกกำลังชี้ให้มนุษย์ทุกคนได้รับรู้ถึงความจริงก็คือ นับจากนี้ไปผู้คนนับกว่า สี่พัน ล้านคนจะมีประเทศมากกว่าครึ่งโลกจะต้องเผชิญกับสภาวะความขาดแคลนอาหารอย่างหนักเกิดขึ้นในทั่วโลกอย่างรุนแรงที่สุดและไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนเลย ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถ ในความคิดของผมนะครับ ถ้าเกิดสภาวะความขาดแคลนเกิดขึ้นจริงๆในโลก ประเทศไทยนั้นจะเป็นประเทศที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยทีเดียว แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใด สามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ตลอดมาครับ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ